การเรียนรู้ Innovantion อย่างง่าย Innovantion สำหรับบริษัท อาร์เอฟเอส คืออะไร เราลองไปฟังความเห็นจากพนักงานภายในบริษัทกันค่ะ
นวัตกรรม RFS คืออะไรคะ
สำหรับโลจิสติกนะครับก็มองถึงอุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะครับที่ช่วยป้องกันการบาดเจ็บนะครับและได้มาตรฐานในส่วนของคนทำงานเนี่ยก็ต้องปลอดภัยด้วยครับ
นวัตกรรมคืออะไรคะ
เป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการทำงาน แต่ยังคงไว้ซึ่งความปลอดภัยของผู้ป่วยค่ะ
นวัตกรรมคืออะไรคะ
นวัตกรรมคือแนวคิดใหม่ๆ วิธีการใหม่ๆ ที่เรานำมาใช้ในการทำงานของเรา ให้งานของเราเนี่ยง่ายมากขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ รวมถึงความปลอดภัยในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
นวัตกรรมคืออะไรคะ
การนำเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมอาคารมาปรับใช้ให้ปลอดภัย ทั้งผู้รับบริการและผู้ปฏิบัติงานครับ
นวัตกรรมคืออะไรคะ
สำหรับงานด้านโภชนาการนะคะ จะช่วยให้ผู้บริโภคมีทางเลือกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นในปัจจุบันเรามีการผลิตอาหารปั่นผสมสำหรับผู้ป่วย โดยเราจะใช้วัตถุดิบสดในการผลิต อาจจะนำวัตถุดิบสดมาแปรรูปเป็นวัตถุดิบในรูปแบบผงๆ เช่นกล้วยผงหรือว่าอกไก่ผง แต่ว่ายังคงให้คุณค่าและสารอาหารทางโภชนาการได้อย่างครบถ้วนค่ะ
หลังจากที่ได้ฟังความเห็นของพนักงานไปแล้ว เราลองมาฟังนิยามของ Innovantion จากอาจารย์สุกิจกันค่ะ
ตามที่เราได้คุยกันมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเราลองมาบัญญัติคำว่านวัตกรรมของ อาร์เอฟเอส กันดูนะครับ นวัตกรรมของ อาร์เอฟเอส ก็คือการสร้างสรรค์แนวความคิด สิ่งประดิษฐ์ วัสดุอุปกรณ์ และกระบวนการใหม่ๆ หรืออาจเป็นการพัฒนาจากของเดิมที่มีอยู่ให้ดีขึ้น ให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม วัฒนธรรมองค์กร และสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพื่อสร้างประโยชน์และคุณค่างานบริการ ด้านการจัดการสิ่งสนับสนุนในโรงพยาบาล
เราจะมาทำความเข้าใจเพิ่มเติม เรื่องการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Model กันค่ะ การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking Model เป็นวิธีการออกแบบแนวทางแก้ปัญหา โดยให้ความสำคัญกับการทำความเข้าใจ ความต้องการ และพฤติกรรมของลูกค้า ผ่านมุมมองแนวความคิดที่หลากหลาย เพื่อนำไปสู่ทางเลือกที่ตอบโจทย์อย่างแท้จริง โดยจะประกอบไปด้วย 5 ส่วน Empathize Define Idea Prototype และ Test Empathize ความเข้าใจ คือการฟังอย่างเข้าใจและถอด pain point อะไรที่จะนำมาพัฒนาต่อยอดได้ การสังเกตเพื่อรับรู้สิ่งที่กลุ่มเป้าหมายไม่รู้ หรือสามารถสื่อสารออกมาได้ การถามคำถามปลายเปิด เปิดรับไอเดียและคำตอบใหม่ การเข้าใจ เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของกลุ่มเป้าหมาย ด้วยการเข้าไปอยู่ในสภาวะนั้นๆ เมื่อรู้และเข้าใจปัญหา ก็จะสามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ เช่น คนป่วยกังวลเกี่ยวกับอาการป่วย หรือความเจ็บปวด กลัวการอยู่คนเดียว หรือคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัว แต่ในขณะที่ญาติผู้ป่วยกลับกังวลในอาการของผู้ป่วย กังวลค่ารักษาพยาบาล ฟังคำอธิบายชี้แจงของคุณหมอและพยาบาลไม่เข้าใจ ทำให้ตัดสินใจไม่ได้ Define เป็นการจับประเด็นในมุมมองของผู้ใช้ คือการตีกรอบปัญหาจากนามธรรมเป็นรูปธรรม โดยใช้โครงร่างประโยคปัญหาบ่งบอกถึงสิ่งสำคัญ 3 ส่วน คือ ใคร ต้องการอะไร และเพราะอะไร เทคนิคการตั้งคำถาม Why ทำไมเราถึงต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ How มีวิธีการอะไร หรือใช้กระบวนการอะไรเพื่อนำมาแก้ปัญหาจริงๆ What นวัตกรรมอะไรล่ะ ที่เราจะเสนอให้แก่ลูกค้า ไอเดีย การสร้างสรรค์ เป็นการคิดค้นไอเดียใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ เป็นการผสมผสานระหว่างความคิดที่มีเหตุผล และความรู้สึกที่ไม่มีเหตุผล รวมทั้งจินตนาการ เราจะทำการแยกแยะและประเมินไอเดีย จากนั้นค่อยจัดให้เหลือไอเดียหนึ่งที่สามารถนำมาเป็นไอเดียต้นแบบภายใต้ทรัพยากรและความสามารถที่เรามีอยู่ เช่น ลูกค้าต้องการข้อมูลและข่าวสารที่ทันสมัยและเรียลไทม์ เพราะมีปัญหาความล่าช้าของข้อมูล ทำให้แก้ปัญหาไม่ทันท่วงที เราจึงเกิดไอเดียว่าจะพัฒนาข้อมูลและข่าวสารให้ทันสมัยและเรียลไทม์ เพื่อให้ลูกค้าได้รับข้อมูลและแก้ปัญหาได้รวดเร็ว Prototype หรือต้นแบบจำลอง จุดประสงค์ของการสร้างต้นแบบจำลอง เพื่อเป็นการพัฒนาไอเดียให้ออกเป็นรูปแบบที่สามารถจับต้องได้ ทำให้เกิดความเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง ระหว่างลูกค้าและผู้พัฒนา จึงทำการทดสอบและปรับแต่งวิธีแก้ปัญหา ให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในทีม จะได้เข้าใจถึงความคิดในหัวเรา หลักการทำต้นแบบจำลองด้วย 3R Right คือต้นแบบสามารถสื่อความหมายให้กับกลุ่มลูกค้าให้เข้าใจได้อย่างถูกต้อง และผิดทำให้รวดเร็วประหยัดเวลาและพลังงาน Root ต้นแบบไม่ต้องเน้นสวยงาม แต่สามารถสื่อสารถึงสิ่งที่ทำออกมาได้ Test การทดสอบ เป็นการรับ feedback ต่างๆ เพื่อการรับรู้ถึงต้นแบบหรือวิธีที่ไม่ถูกต้อง ไม่ตรงใจ ทำให้เกิดประสบการณ์และความรู้สึกจากการใช้ต้นแบบนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างนวัตกรรมต่างๆกันนะคะ ด้วยคณะทำงานนวัตกรรม และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เราคัดสรรมาเสริมสร้างต่อยอดความคิดดีๆ สุดท้ายนี้ ถ้าน้องคนไหนมีไอเดียดีๆ อย่าเก็บไว้คนเดียว RFS มีคณะทำงานด้านนวัตกรรม คอยช่วยพัฒนาต่อยอด เพื่อให้เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัย แล้วพบกันค่ะ